สอบเข้ามหนึ่งเรื่องเส้นขนานทำอย่างไรมาดูกันนะครับโอ้โหอันนี้จะเป็นลักษณะของการหาว่าเส้นตรงนะครับที่ขนานกันมีกี่คู่นะครับอืมจะหาอย่างไรดีนะฮะอันนี้คือข้อสอบสอบเข้ามหนึ่งนะฮะโอ้โหนะฮะ การที่เราจะรู้เส้นว่าเส้นตรงเนี่ยมันจะขนานกันนะครับมีสองทฤษฎีนะครับหนึ่งนะหนึ่งนะสมมติว่าเรามีเส้นตรงสองเส้นนะฮะ เส้นตรงสองเส้นสมมุติว่าขนานกันนี้นะ แอล หนึ่ง กับ แอล สอง นะฮะอาจจะไม่ค่อยขนานเท่าไหร่นะฮะอ่ะ แอล หนึ่ง แอล สอง ขนานกันเงี้ย เรามีเส้นตัดนะเรามีเส้นตัดนะฮะอ่าเดี๋ยวบอกทฤษฎีนิดนึงนะครับอันที่หนึ่งนะครับก็คือมุมแย้งเท่ากันนะครับ มุมแย้งเท่ากันก็คืออะไรเงี้ยนะมุม Z นะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยคืออันหนึ่งอันนี้อันนี้สองนะ หนึ่งกับสองเท่ากันนะฮะนี่เรียกว่ามุมอะไรฮะมุมแย้งมุม Z หามุม Z ให้เจอนะครับอันที่สองนะครับที่จะ ขนานกันก็คืออ่าเดี๋ยวเราหาเลขสามมาเลขสามเนี่ย อ่าเขาเรียกว่ามุมภายในข้างเดียวกันมุมภายในข้างเดียวกันจะต้องบวกกันได้อะไรครับ ได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะหรือจะเป็นสองกับสี่ก็ได้นะสองกับสี่นะครับสองกับสี่ข้างเดียวกันอันนึงฝั่งซ้ายหนึ่งฝั่งขวานะอันนี้หนึ่งกับสามฝั่งซ้ายสองกับสี่ฝั่งขวาบวกกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบเช่นเดียวกันนะครับนั้นเราจะมีสองทฤษฎีที่จะทดสอบว่าเส้นตรงสองเส้นมันขนานกันหรือไม่ เดี๋ยวมาดูอันแรกครับเดี๋ยวเราเห็นนะฮะ เอ่อเราจะไปเชื่อนะฮะไปอย่าไปเชื่อว่าเฮ้ยเส้นตรงมันขนานกันจริงไหม มันจะมีเส้นตรงอยู่สามเส้นนะครับอ่าเส้นตรงที่หนึ่งเส้นตรงที่สองแล้วก็เส้นตรงที่สามนะเออเส้นไหนจะขนานกันวะเนี่ยนะเราอยากรู้ว่ากี่คู่ใช่ไหมเอาดูคู่แรกหนึ่งกับสองก่อนเปรียบเทียบเส้นตรงที่หนึ่งกับเส้นตรงที่สองจะขนานกันหรือไม่จะใช้ทฤษฎีอะไรดีนะครับอืม ตรงนี้เป็นมุมอะไรนะฮะ มุมภายในบวกกันต้องได้อะไรฮะ ได้หนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหม เดี๋ยวเราต่อเส้นนิดนึงฮะต่อเส้นนิดนึงปึ๊บอ่าเดี๋ยวเราต่อเส้นนิดนึงอ่าต่อเส้นขนานนิดนึงนะครับอ่าโอเคนะโอเคนะ อืม มุมภายในนะครับบวกกันต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมอ่ามุมภายในข้างเดียวกันเจ็ดสิบนะตรงนี้นะเจ็ดสิบบวกอะไรจึงได้หนึ่งร้อยแปดสิบนิกตอกติ๊กตอกติ๊กตอกหนึ่งร้อยสิบองศานะครับหนึ่งร้อยสิบองศานะคู่นี้นะ เมื่อเราได้คู่นี้หนึ่งร้อยสิบองศาปั๊บนะจากนั้นเราก็มาดูครับว่าเฮ้ยหนึ่งร้อยสิบใช่ไหมแสดงว่าด้านนี้มุมตรงใช่ไหมก็กลายเป็นอะไรครับก็หนึ่งร้อยสิบบวกอะไรได้หนึ่งร้อยแปดสิบก็เป็นเจ็ดสิบใช่ไหมถูกต้องไหม อ่า ดังนั้นเราก็ทราบว่าเฮ้ยสามเหลี่ยมสองรูปนี้สามเหลี่ยมรูปนี้มันบวกกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบไหมถ้าได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะแสดงว่าเราทำมาทั้งหมดเนี่ยถูกต้องนะครับเช่นสามสิบนะดูสามเหลี่ยมอ่า จี เอฟ อี นะครับสามเหลี่ยม จี เอฟ อี นะครับบวกกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบไหมเช่นนี้สามสิบบวกเจ็ดสิบบวกแปดสิบได้เท่าไหร่ครับอันนี้เป็นร้อยอันนี้เป็นร้อยแปดสิบเฮ้ยได้ว่ะใช่อ่ะแสดงว่าเอ่อด้านขนานหนึ่งกับสองมันขนานกันฮะอันนี้ถูกต้องครับหนึ่งกับสองขนานกันจากนั้นมาดูหนึ่งกับสามขนานกันไหมหนึ่งกับสามขนานกันหรือเปล่านะครับอ่าถ้าจะขนานกันนะครับอันนี้นะดูเส้นนะดูเส้นนะเราต่อเส้นนิดนึงอ่ะเส้นนี้เส้นที่สามต่อเส้นไปข้างเดียวกันนะเราเราลืมลืมเส้นกลางไปเลยนะลืมเส้นกลางไปเลยอันนี้คือเจ็ดสิบใช่ไหมอันนี้อะไรฮะอันนี้คือมุมอะไรฮะเส้นสามนะเส้นสามทำกับเส้นตัดเส้นสามทำกับเส้นตัดนะครับอันนี้เส้นหนึ่งทำกับเส้นตัดอันนี้เจ็ดสิบอันนี้หนึ่งร้อยฮะเออหนึ่งร้อยกับเจ็ดสิบนะมันจะเป็นรูปนี้นะจะเป็นรูปนี้อ่าอันนี้เจ็ดสิบนะอันนี้เส้นที่หนึ่งนะกับนี่เส้นที่สามนะเส้นสองลืมไปเลยนะฮะอันนี้สี่ยี่สิบบวกกับแปดสิบได้หนึ่งร้อยอ่าได้ไหมครับอุ้ยเจ็ดสิบกับแปดเอ่อเจ็ดสิบกับหนึ่งร้อยบวกกันมุมข้างเดียวกันบวกกันได้เท่าไหร่ครับเออเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบไหมไม่ใช่นะครับโอ้โหแสดงว่าหนึ่งกับสามไม่เป็นเส้นขนานกันนะครับมีอะไรอีกที่จะเป็นเส้นขนานอ่าเดี๋ยวเราดูเส้นนี้นะฮะเอ่อเอาเส้นอะไรหนึ่งสองสามอันนี้เป็นเส้นที่สี่แล้วกันนะเส้นที่สี่ใช่ไหมเห็นไหมกับเส้นที่อะไรครับเส้นนี้เลยเส้นห้านะฮะเส้นห้านะฮะสี่กับห้าขนานกันหรือเปล่าสี่กับห้าขนานกันอันนี้ต่อเส้นนิดนึงนะฮะมันมีมุมมาให้ใช่ไหมมันมีมุมมาให้อ่าอันนี้เส้นนี้นะฮะนี่เส้นตัดนะเส้นตัดนี้เนี่ยสี่กับห้าอ่ามุมข้างเดียวกันใช่ไหมนี่ข้างเดียวกันข้างเดียวกันเนี่ยตรงนี้ฮะมันจะเป็นรูปนี้นะเอาสี่กับห้านะครับสี่กับห้ามันมาอย่างนี้นะปึ๊บแล้วมีเส้นตัดเนาะอันนี้หมายเลขสี่อันนี้หมายเลขห้านะสี่ขึ้นไปห้าขึ้นไปตรงนี้นะครับอันนี้มุมเท่าไหร่ฮะมุมแปดสิบตัวนี้มุมร้อยสิบอ่าร้อยสิบกับแปดสิบอ่ามุมภายในข้างเดียวกันนะข้างเดียวกันใช่ไหมบวกกันได้เท่าไหร่ครับแปดสิบบวกกับร้อยสิบเท่ากับร้อยแปดสิบไหมเฮ้ยไม่ใช่อ่ะมันเป็นอะไรครับมันร้อยเก้าสิบนั้นผิดครับงั้นสี่กับห้าจะไม่ขนานกันนั่นเองนะครับตัดทิ้งไปเลยนะครับนะหนึ่งกับสามก็ไม่ขนานกันนะฮะงั้นข้อนี้ก็น่าจะหมดละนะฮะตอบอะไรครับหนึ่งคู่นั่นเองโอเค